ป้าพี่น้องขา ยายธรสิพาตุ๊เจ้าไปเก็บเห็ด มื้อนี้วันที่ 26 กันยา 66 พี่น้องขา หม่องเก่าที่เดิมพู้นล่ะ ทางอำเภอสังคม อันวัดผาตากเสื้อหนองคายพู้นล่ะค่ะพี่น้องขา เว้าพื้นป่าเห็ดนี่เนาะ มายามใดก็บ่ผิดหวังเด้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นป่าใหญ่แล้วก็บ่เป็นตาหลงเด้ มันจะมีภูเขาน้อยสลับกันไป ลงภูนี่แล้วก็ขึ้นภูนี่ไป แล้วก็เห็ดหลากหลายสายแนวพี่น้อง มีเห็ดหน้าแหล่ เห็ดกอ เห็ดกอแดงดอกใหญ่ๆ นั่นน่ะ เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดถ่าน หลายสาย หลายอันหลายแนว คันเอามาแกงสมซั่วกันจั่งซี้มันก็แซ่บเนาะพี่น้อง คันมีเห็ดอีหยังเกาะ เห็ดข่าก็บ่หึ่นในอยู่โคกนี่อยู่พี่น้อง มึงแน่ เบิ่งเห็ดหน้าแหล่สองดอกนี่แน่ ป๊าด สมชื่อคักว่าหน้าแหล่ปี้ๆ อยู่พี่น้อง คันได้จั่งซี้เนาะ โอ้ เก็บดีเก็บม่วนค่ะพี่น้องนี่นะ เห็นบ่ ไปหลายคนอยู่ค่ะ ไปเจ้าก็จะเทื่อละสี่ห้าคนพี่น้องนี่นะ เบิ่งเห็ดถ่านสองดอกนี่แน่ ป๊าด พ้อหมู่หนึ่งจักสี่ห้าดอกพี่น้อง เคิ่งกะต่า <laughs> กะต่ายายธรเอาไปก็บ่ใหญ่ดอก เอาส่ำเจ้าของพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ เก็บดีคือหยังนี่พี่น้อง โอ้ย ค้างอยู่บ่ายนี่เนาะ เปิดขึ้นมานี่เปิดเจออยู่เด้เดี๋ยวนี้นะ ว่ามันสิได้สองดอกพี่น้อง มาเลี้ยวตาเลี้ยวไปพ้ออีกดอกหนึ่งพะนะ เก็บดีคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ นี่ เก็บไป มันก็พ้อไปเรื่อยๆ เด้พี่น้อง มันก็จะมีป่าเพ็ก กกจิก กกฮัง มีอยู่นำซอกหิน โขดหินไปจั่งซั้นแหม เก็บดีทั้งพี้น่ะ บรรยากาศก็ดี อากาศก็ดี ตอนยายธรมานี่ เข้าป่าทีแรกเป็นฝนยิบๆ แฮ่งย้านบ่เซาตกอยู่พี่น้อง ย้านเปียกแล้วเนาะ แต่ว่าคันเปียกคันได้เข้าป่าก็บ่ถอยคือกันล่ะวะพี่น้องขา เบิ่งแน่ นี่ พอได้เก็บนำเหง้าไม้กันแหละ เปิดหม่องใด หม่องฮกหม่องแปนเด้พี่น้อง หม่องฮกหม่องแปน ว่าแม่นสิฮกไปหมดเด้ มันดี มันเป็นป่าจั่งใด๋บ่บอกบ่ถืก แต่ว่าคันไปแล้วก็บ่เป็นตาหลง ทีแรกย้านหลง บัดนี้เก็บไปเก็บมาบ่หลง จื่อหม่องได้แล้วพี่น้อง เนี่ย เบิ่งแน่นี่ มันสิอยู่นำมันสิเห็ด ลางหม่องกับป่าเพ็ก พองดอกไม้ ดอกไม้ป่า น้ำตกเล็กๆ ดอกหญ้าพี่น้อง นี่เดี๋ยวยายธรถ่ายมาบรรยากาศสู่เบิ่ง ได้ไปเบิ่งหม่องแปลกตา งามๆ หูงามตา ได้เห็ดมาแกงพร้อม ได้ชมวิวดีพร้อม เห็นน้ำโขงพร้อม พี่น้องคะ นี่นะ มึงเนี่ย ดีๆ ยังว่าน้ำก็สิไหลซึมไหล ได้ยินเสียงน้ำจอกๆ ก็สิถ่ายรูปนำก้อนหินใหญ่ๆ ไปหาบ่าวต้นก่อนนะ หลงทางแยกทางกันกับบ่าวต้นพี่น้อง โอ้ พ้อมันแล้ว ได้ยินข่าวมันได้เห็ด บอกบ่าวต้นคนบ่นัว หมู่บ้านมันบ่หมาน มื้อนี้มันหมาน ใส่มาให้เอื้อยเบิ่งดู
จ้า
เฮ้ย โอ้ คือของมันอยู่ตัวละ อ๋อ คือดอกใหญ่คือมึงเถอะต้น คันบ่ดอกใหญ่มึงบ่ได้เด้เอื้อยว่า
แม่น
โอ้ ไคกว่ามื้อวานอยู่
นั่นบักต้นมาแล้ว บักต้นมาแล้ว ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ
ต้นยังมาหยาดเอื้อยได้ต้น ต้นมาหยาดเห็ด บักต้นมาหยาดเห็ดเอื้อย ว้าย ผีทางผีบ่หันบักต้น นี่ไง
ใส่ลงนี่นำ
นี่ไง นี่ไง ไม่ทันหรอก ไอ้ต้นไม่ทันยายธร
โอ้
พี่ พี่ พี่
ย่างกายเห็ด
เดี๋ยว โอ้ย พี่น้อง เบิ่งโกพี่น้อง เอา เปีย เห็ดนาเลย ดอกนุ่มๆ พอดีเลย ดอกพอดีเอาได้บาน บานอยู่แต่แห่งบ่เฒ่า โอ้ย ตก นี่ นี่ดอกนึง
บ่าวต้นก็พอ
เสียงบ่าวต้นมันเอาเห็ดอยู่ทางคนนั้นเด้
อีกดอกนึง
เออ พี่น้องนี่ โอ้ย นุ่ม
ๆ พอเป็นหมู่อยู่
นี่ อันนี้เนี่ยเหยียบพี่น้อง เหยียบ เห็ดเผิ่งหวาน อู้ย เหยียบ คือสิเหยียบกับพอเห็ดเผิ่งหวานหน่อย
มือกล้อง มือกล้อง โอ้ย เกือบเหยียบ ปะติโท
เกือบมันเหยียบตัวนี้ ข้าจะไทยเนี่ยหลาย
อ๋อ พี่น้อง ใส่ ใส่
เห็ดเผิ่งหวานหน่อย อันนี้ก็นั่งออก
ส่วนแม่ยายทอนเราออกมากอะ
จ๊ะเอ๋
โอ้ คือ
ได้เต็มตาพี่น้องค่ะ แยกสานะโมกันไปหลายทางพี่น้อง ยายทอนกับพ่อใหญ่ ยายทอนกับบ่าวต้นคมนอออกมาก่อนค่ะพี่น้อง มานั่งเซาเมื่อยลมพัดเย็น ออกมาเต้ากันแล้ว ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องก็ได้พากันไปแกงหลายเติบอยู่เด้ล่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ Let's go go home มาฮอดเฮือนพ่อใหญ่ยายทอนแล้วก็ได้ล้างเห็ดคนเดียวคือเก่าตามสเต็ปนั่นล่ะค่ะพี่น้อง